ครับ สวัสดีครับ พบกับเราครับ ช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะครับผม มื้อนี้พ่อลือสิมาพามาดูนะครับ ลูกชายแต่งหล่อนะครับผม แต่งหล่อ โอ้ อย่างหล่อเลยครับ ลูกชาย พ่อลือขอขอบคุณครับ คุณแม่วันนานะครับผม เจ้าของชุดสวยๆ ครับผม หล่อๆ ครับผม ให้แก่ลูกชายครับผม พลอยเพชรจ้าครับ มานี่ มานี่ เออ ไป บักนั่นนี่ อยู่บ่เป็นเลย ตื่นชุดให้ได้ดอกครับมึง <laughs> โอ้ อยู่ในตื่นชุดบ่ลูก หึ ได้ชุดหล่อครับ เตรียมออกงานได้ครับ นี่ชุดนี้ครับ ออกแห่งานได้เลยนะครับผม <coughs> ชุดหล่อๆ ดูนะครับ มึงครับ มึงเนี่ย ชุดหล่อๆ นี่ออกงานได้เลยเนาะ ออกงานได้เลยครับ ลูกชาย ขอขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งครับ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ FC ครับผม ขอบคุณครับ ทุกคะแนนครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับผม ที่มีให้ครับ กับช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่ครับ กับน้องเพชรจ้านะครับ ถือว่าฝึกฝนไว้แต่น้อยครับ ชุดสวยๆ นี่ครับ ใส่ให้เพิ่นเคยชินครับ สิได้ใส่ง่ายครับ จะได้เหมือนพี่ๆ เขา ว่าพี่เขามีแต่ยอดนักแสดงทั้งนั้นเลยครับผม เหมือนพอแต่งหล่อให้ดีๆ ลูก มันบ่ตรง นี่ ฮึบ เออ เอ๊ะ อย่ามั่ว อย่ามั่วมากินดิน สวยมากครับ ชุดนี้ครับ อ้าว ขอขอบคุณนะครับ คุณแม่นะครับผม ที่ทำให้น้องนะครับ แม่วันนาครับผม ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ สิมานอนเกียกกินดินติลูกว่าทางนี้ฮะ ได้ชุดงามแล้วมากินแต่ดินแท้ลูก คุณแม่ก็ขับน้ำคาวปลายังไม่เหือด ยังไม่แห้งนะครับ ดูนะครับ ดูที่ช่องคลอดเขาครับ เมื่อคืน ก็มีเป็นเลือดก้อนไหลออกมาครับ ดูทางช่องคลอดเขาครับ เปรอะไปด้วยเลือดอยู่นะครับผม ก็เลือด มีอย่างเดียวคือต้มสมุนไพรครับ มีหยังอีกลูก หือ เฮึบ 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 ไปไหน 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 อ้าว กินดินแล้วก็ติดคอครับ ติดคอ ติดคอละบ่ โอ้ย มึงจก มึงจก เอ๊ะ อะ นะ ติดคอครับ ติดคอ <laughs> กินดินหลาย หน่อยบ่สมมาล่อ อ้าว กินนมเลยครับ หัวติดคอ เขาก็ฮู้คือกันครับ ติดคอปุ๊บ กินนมเลย นมรองลูก เอานมรอง ใส่นมรองคอแล้ว เออ ลงยัง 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 เออ อึบ ยังบ่ลงบ่ เออ เป็นจั่งใด เอ้ย ยังเหนียวคออยู่ เอาอีก ฉลาดครับ กินดินมาติดคอกัน ไอคุกคุกคุก แล้วก็แล่นใส่นมเลยครับ อิ่มยัง ก็เลยสิเอาหญ้าไปให้ครับ หญ้าครับ โอ้ย หญ้าสวยๆ ครับ นี่ ให้แม่น้อยหน่าครับ อึ๊บ โอ้ย มาลูก เอา พี่ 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 เออ เป็นไงสุดหล่อ สีแดงแจ๊ดเลยครับ อือ หล่อไหมครับผม หล่อไหมครับ ดูครับ โอ้ สุดหล่อเลยนะครับผม มีอยู่สองชุดนะครับ จากคุณแม่วันนานะครับผม ใส่อยู่สองชุดครับ สีแดงกับสีฟ้านะครับ ขอบคุณจากใจจริงครอบครัวของพ่อหลือนะครับผม ยังให้ความรักความเอ็นดู ลูกสิใส่ไว้จั่งซี้นะครับ ครับ หัดให้ชินครับ โอ้ หล่อคัก หล่อคัก มึง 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 แต่งให้จักหน่อย ตัวนี้ขึ้น บ่กวนพอ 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 เอ๊ะ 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 อยากออกสิมา ออกมาเลย อยากมาโชว์ครับ อยากโชว์ชุดสวยครับ น่า ดูรอบๆ ตัวครับ ผมหล่อไหมครับ ใช่ไหมลูก ผมหล่อไหมครับ แม่ๆ ครับ ตัวน้อยๆ กระป๊อกกระป๊อก บ่หงุดหงิดเลยบ่ ฮะ คือบ่เห็นดึงจักเทื่อ หึ ถ้าสิเคยใส่ประจำครับ ใส่แต่น้อยแล้วก็สิบ่ค่อยหงุดหงิดปานใดครับ คือบ่ทันใหญ่บ่นี่ ถ้าโตขึ้นจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ชุดจั่งซี้นี่ใส่แล้วบ่ไหลครับ เพราะว่าเป็นชุดที่คือพรมครับ เกาะกับขนช้างดีครับ มื้อนี้ครับ เลย มา มานี่ มานี่ มาโชว์หล่อหน่อยลูก โชว์หล่อหน่อยครับ โชว์หล่อหน่อย โชว์ความหล่อให้แม่ๆ ดูหน่อยครับ มาเร็ว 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 มาพี่ มาพี่ เอ้ย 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 มา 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 เอานี่ เอาเร็ว เร็ว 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 เอามานั่นนะ เอา เอา มาเลย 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 มาโชว์หน่อย ดูครับ อึ๊บ อึ๊บ มาดแมน เป็นหยังแท้ขานี่ฮะ เสียออกตะนอกคอกแท้ฮะลูกฮะ เป็นหยังแท้ หึ เป็นหยังแท้ เป็นหยังแท้ เป็นหยังสิแก้ออกแต่นั่น บ่แก้ บ่แก้ลูก บ่แก้ ไม่แก้ ไม่แก้ออกนะครับ สุดหล่อครับ ใส่ไว้ลูก ใส่ไว้มันชินนะ เดี๋ยวโตขึ้นจะได้ใส่โกโก้ โตขึ้นจะได้ใส่ เดี๋ยวพาออกงาน พาออกแต่น้อยๆ นี่แหละเนาะลูกเนาะ หนูนอนแล้วบ่ หึ สินอนทับชุดแดงนี่แหละคือมื้อนี้ ว้าว ปุ๊บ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  อันนี้ อ่ะ อันนี้ เอา ให้รางวัลครับ ให้รางวัลคนเก่งครับ เอา ก็เลือกให้รางวัล เลือกให้รางวัล อันนี้ ปึ๊บ จุ๊บ ก็เลือกให้รางวัลครับ คือส้มครับ คือส้มครับ โอเคครับ พอ เยอะไม่ได้ครับ ถือว่าเป็นการให้รางวัลคนเก่งนะครับผม ให้รางวัลสำหรับคนหล่อ เอ๊ะ เอ๊ะ คุณ เฮ้ย ครับ ก็เลยขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณ FC แล้วก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกท่านครับ ที่ให้กำลังใจช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะครับผม ก็อย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่องแม่น้อยหน่าแฟมิลี่นะครับผม อย่าลืมครับ ช่วยติดตามทางเพจเฟซบุ๊กครับ ของแม่น้อยหน่าด้วยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ